ครับ เส้นทางเลี้ยวปากท่อ จะไปชัดป่าหวาย
ซื้อมา37 กิโล
มา ออกสวนพึ่งได้ครับ มะขามยักษ์แช่อิ่ม ช่างยอดชิมแล้ว อร่อยมากครับ ครับ
ดูไหมคะดิ
ครับแม็ก
ถูกหลักอนามัยไหม
นี่ครับ ขายเป็นโลโลละเท่าไหร่ครับ
โลละ100
โลละ100 บาทนะครับ
ในตู้ด้วยถ่ายในตู้ด้วย
ครับ อุดหนุนสินค้าเกษตรแบบ
มันบ้า
แม่บ้านทำเองนี่ครับ มีการแพ็คซีลอย่างดีสุญญากาศ สุขหลักอนามัยครับ ก็มีผลไม้พื้นบ้านพื้นเมืองคือหน่อไม้ดอง ของถูกใจทุกคน แล้วก็นี่ครับขนุนมะละกอ ฟักทอง ส้มโอแฟง
ทายก็
โอ้โห
มีองุ่นด้วยนะ
นะครับมะขามแช่อิ่ม
องุ่นยังไม่เอาเขาองุ่นน่ะ
องุ่นก็มีด้วยครับ
นั่นยังไม่เอา
โน่นองุ่นอยู่โน่น
<laughs> โอ้องุ่น
ดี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 